สวัสดีครับคุณผู้ชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยบ้านเราในวันนี้นะครับมาติดตามที่สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดโดยเพจอย่างเป็นทางการของสโมสรได้ออกมาประกาศแบบ Official แล้วนะครับว่าจะแต่งตั้งเทกุระโมริ ดำรงตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอน แทนโค้ชธงธงชัยสุกโกกีนะครับในเลกที่สองของศึก revo ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับเทกุระโมริ พร้อมทีมงานและผู้ช่วยผู้ฝึกสอน มีกำหนดเริ่มงานกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านผลงานในการคุมทัพ The Rabbit เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เทกุระโมริฝากผลงานพา บีจี ปทุมยูไนเต็ด คว้าอันดับสองในศึกไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับหลังจากเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอน บีจี ปทุม ในเลกที่สองของฤดูกาลดังกล่าว และคว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสอง สำหรับผลงานบนเวทีระดับนานาชาติ เทกุระโมริพาสโมสรเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ข่าวนี้ออกมานะครับก็มีแฟนบอล บีจี ปทุมออกมาให้ความเห็นกันมากมายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ ไปในทางที่เห็นด้วยนะครับลองมาฟังกันดูสัก ห้าถึงสิบ คอมเมนต์นะครับผมอย่างคอมเมนต์ท่านนี้นะครับบอกว่าชอบเทกุครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าจัดไปครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าชอบทำอะไรตลกตลกก็เป็นเรื่องธรรมดาครับของวิถีฟุตบอลนะครับผม อีกท่านหนึ่งบอกว่า ยินดีด้วยครับอย่างน้อยเจแปนเวจะทำให้นักบอลชินกับระบบง่ายขึ้นต่อทีมชาติ อีกท่านหนึ่งบอกว่าชอบมากครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ดีครับขอโอกาสสักสองปีให้เตรียมทีมถึงอนาคต อีกท่านหนึ่งบอกว่าขอให้ประสบความสำเร็จในการทำทีมในประเทศไทย น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว อีกท่านหนึ่งบอกว่าเอาเรื่องมาแล้วคำลบสอง อีกท่านหนึ่งบอกว่าขอต้อนรับทั้งโค้ชและขอเพิ่มนักบอลรุ่นใหม่เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ของงบ บี จี ที่มีพร้อมทั้งสถานที่และสโมสร มาตรฐานค่ะ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ดีครับเอาให้หายคาใจไปเลย อีกท่านหนึ่งบอกว่า สโมสรว่าดีเราก็พร้อมเชียร์และเป็นกำลังใจให้ ส่วนตัวของตีปั้นเพจนะครับถ้าจะถามความเห็นก็อยากจะบอกว่าเห็นด้วยครับที่เทกุ จะเข้ามาทำงานอีกครั้ง กับ บี จี โดยขอให้พัฒนาทีมให้มันยกระดับมากกว่านี้ครับโดยไปสู้กับ ทีมชั้นนำของเอเชียได้อย่างเช่นพวกคาวาซากิ ฟอนตาเล่ครับ และสู้กับเขาให้มันสูสีหน่อยครับเป็นกำลังใจให้ครับเทกุซังสู้ๆครับ มาถึงข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจที่จะติดทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นะครับโดยทางเพจ เอฟ เอ Thailand ก็ได้ร่วมภารกิจโครงการค้นหา ช้างเผือกจากการที่สมาคมได้มีการสนับสนุนจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือว่าฟีฟ่าได้มีการสนับสนุนโครงการค้นหาช้างเผือกที่อยากจะให้โอกาสกับทุกๆคนในการแสดงความสามารถ ในการนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปได้ลงทะเบียนเด็กที่มีความสามารถเข้ามาเพื่อเป็นการเข้าถึงในอีกรูปแบบหนึ่ง โดยจะมีทีมงานโค้ชในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี คอยติดตามข้อมูลนักกีฬา โดยผู้สนใจจะต้องเข้าไปกรอกแบบฟอร์มตามลิงก์ที่เขาให้มาจากเพจ Grow Together ได้เลยนะครับ โดยเมื่อน้องๆเข้ามาในหน้าแรกนะครับ ก็จะเจอแบบฟอร์มกรอกข้อมูลนักกีฬา เช่น ชื่อผู้กรอกแบบฟอร์ม เบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี เป็นต้นนะ หน้าถัดมาก็จะเป็นข้อมูลนักกีฬา Data of Player เช่นเพศ ชื่อนามสกุล ชื่อเล่น ต้นสังกัด สโมสร โรงเรียน และจังหวัดนะครับ ถัดมาเป็นพศเกิด เท้าข้างถนัด และการเล่นตำแหน่ง และจุดเด่นของเราคืออะไรนะครับ และขั้นตอนที่สามนะครับ แนบลิงก์วิดีโอของนักกีฬา ความยาวไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ เช่นน้องๆที่ไม่มีสังกัดสโมสรอะไรเลยนะครับ อาจจะแนบลิงก์การฝึกซ้อมของตนกับครอบครัวก็ได้นะครับ หรือว่าเช่นการเดาะบอล การเลี้ยงบอล การส่งบอล การพาสบอล การหม่งบอล การยิงประตูอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือคลิปคลิปการซ้อมไม่ออกก็ไปดูคลิปท่าเดียวไปบอลโลกของตี๋ปั้นเพจได้ครับ สักเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็แนบลิงก์การลงทีม อาจจะเช่าสนาม สนามใดสักสนามหนึ่งไหม เช่น สนามฟุตซอล สนามหญ้าเทียมแถวบ้าน แล้วก็ลงทีมกับผู้ใหญ่ แล้วก็ถ่ายคลิปตนเองมาสักเจ็ดนาทีไหม รวมเป็นสิบห้านาที แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ขอให้น้องๆโชคดีครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ